ในส่วนนี้นะครับเป็นงาน เครื่องสกัดกัญชานะครับ ที่เราทำระบบ ในส่วนของ Automation นะครับให้ ก็จะมีในส่วนของ PLC นะครับ เราใช้เป็น S7 1200นะครับ 1214 กับการ์ด Modbus นะครับ RTU 2 การ์ดกับ ในส่วนด้านขวาก็จะเป็น การ์ด Analog Input นะครับ ในส่วนนี้ก็จะทำการควบคุมนะครับ ในส่วนของมอเตอร์มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ฮีเตอร์อีก 3 ตัว ก็จะมีตัว solenoid นะครับ ตัวนี้ แล้วก็รีเลย์นะครับ ก็จะมี ในการควบคุม 5 ตัวนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีพวกในส่วนของ Temp Control นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ Temp Control ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าสู่ในส่วนของโปรแกรมหน้าจอนะครับ โปรแกรมหน้าจอเราก็ใช้จอของทาง Siemens นะครับ เป็น Basic HMI นะครับ หน้าแรกของเรามานะครับ ก็จะมีในส่วนของ วงจรการควบคุมต่างๆนะครับ ภายในของเครื่อง ก็จะเริ่มต้นที่ในการ control ของตัวปั๊มนะครับ ปั๊มลมทั้งสองตัวนะครับ control heater นะครับ3ตัวสามารถตั้ง set point ได้นะครับ แล้วก็ อ่านค่านะครับในส่วนของ pressure ของแต่ละถัง separate นะครับของในตัวเครื่องสกัดนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี lamp บอกสถานะนะครับของไฟ3เฟสนะครับ แล้วก็มี Data ในส่วนนี้ก็คือจะต่อกับจอนะครับ เพื่อที่จะเก็บ Data Log นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ Push Button นะครับ เอาไว้ในส่วนของ การเปิดปิดเครื่องนะครับ on off ทางเครื่องเลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น emergency stop นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ control stop ฉุกเฉินนะครับ กดแล้วก็จะตัดระบบไปนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมทางด้าน mechanic นะครับ ที่จะเป็นวาล์วต่างๆ ในการ ป้อนในส่วนของเครื่องสกัดกัญชานะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น นี้นะครับ ก็จะเป็นจอนะครับ เวียนเทค นี้ก็จะมี cloud ในตัวนะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการสั่งการนะครับ ออนไลน์บน cloud ก็คือ ข้อมูลต่างๆ หรือ Data ต่างๆ จาก เวียนเทค ก็จะเชื่อมต่อไปยังตัว S7 1200 นะครับ ที่เรา เขียนโปรแกรมในการควบคุมในส่วนของ ด้าน mechanic หรือว่าด้านวาล์วต่างๆ ในการควบคุมเครื่องสกัดกัญชานะครับ ตัวนี้ก็จะดีไซน์ออกมาเป็นหน้าตา คล้ายกับตัวจอ HMI นะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือ สามารถดูได้ในคลาวด์ของตัวเองนะครับ ก็คือซื้อจอแล้วก็มีแท็บคลาวด์นะครับ ก็หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ มี ในส่วนของค่า sampling time นะครับ ค่า alarm แล้วก็สามารถตั้งนะครับในส่วนของ user password ได้ด้วย เพื่อที่จะจำกัดข้อมูลนะครับในการใช้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีตัว control temp อันนี้ก็จะเป็นของ Fuji นะครับ ส่วนหน้าปัดพวกนี้ก็จะเป็นการควบคุมทางด้าน mechanic นะครับ ก็ ในส่วนของการอธิบายการใช้งานหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆ ภายใน เครื่องสกัดกัญชาก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ